มาเด้อๆ มากินของแซบๆนำกัน <laughs> นี่ครับ นี่ก็คือ มันทอดนะครับมันทอดแล้วก็อันนี้คือกล้วยทอดนะ กล้วยทอดครับส่วนนี้เขาเรียกว่าไข่นกกระทา นี่ครับนี่คือไข่นกกระทาก็คือทำมาจากมันนั่นแหละนะ คือมาทอด นี่ครับ น่ากินมากเลยครับผม มันเทศครับ มันแก้ว หรือว่ามันเทศ อร่อยครับอร่อย แซ่บ มากินด้วยกันมา กินด้วยกันนะ อ่ะกินนะกลมๆนะลูกกลมๆเนี่ยอร่อยนะต้องนกกระทา ลำ <laughs> โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน้าหน่อยขยับมาหน่อย กลับมาโชว์หน้าหน่อย โชว์ความหล่อหน่อย นี่กล้องอยู่นี่นะมองที่กล้องนะ มองที่กล้องนะ กินที่สองนะครับก็คือ ไข่นกกระทาครับ มันก็อร่อยอยู่นะแต่ว่ามันแข็งไปหน่อย เนาะ นกกระทาเนาะแข็งเนาะ มันก็อร่อยอยู่ อร่อยอยู่แต่มันแข็งไปนิดนึง เดี๋ยวก็ลำอยู่ <laughs> เอาไปไหนแล้ว มากินนะ อันดับสามก็คือกล้วยทอดนะครับนี่ครับ นี่คือกล้วยทอด กล้วยทอด <laughs> ลำก่อน เต็มปากเลยครับ
เหนียว
เดี๋ยว อันนี้ผ่านกับไอ้กล้วยทอดนี่ผ่าน มันนี่ก็ผ่านอยู่ แต่ไอ้ไข่นกกระทานี่ครับ
มันเหนียว
ค่อนข้างจะเหนียวนะ ไข่นกกระทายักษ์ ปกติไข่นกกระทาจริงมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะ เนาะมันไม่ใหญ่ขนาดนี้เนาะ นี่ไข่นกกระทายักษ์นะครับ มันแข็งไปหน่อยเนาะ ไข่นกกระทาเนี่ยแข็งไปหน่อย ไม่ใช่แข็งนะมันเหนียว <laughs> เสียงอะไรแอะแอะแอะ
เสียงน้องแอร์
เสียงน้องแอร์
น้องแอร์ให้
เสียงน้องตาสอนเสียงน้องแอร์แอะแอะ
แต่คืนก็อย่างนี้
หมู ไม่กินเหรอ มากินด้วยกันหมู มากินด้วยกันนะ <laughs> หมูบอกไม่ลำ จริงๆมันก็อร่อยนะเนาะ เนี่ยเพียงแต่ว่ามันอาจจะแข็งไปหน่อยเท่านั้นเองไข่นกกระทาเนี่ยแต่ก็อร่อยนะล้ำอยู่นะ
เงาะ เงาะ
เงาะเหรอ มีอีกอันหนึ่งนะครับ ที่เราจะมากินโชว์ปิดท้ายรายการนะครับ นี่ครับ มีเงาะด้วยนะ กินโชว์ปิดท้ายรายการครับนี่คือเงาะครับ
เงาะ
ตั้งโชว์เนี่ยเอาตั้งโชว์เนี่ยเอา มันตั้งโชว์เยอะนะ มันโชว์เยอะนะในถ้วยไม่เห็น โชว์เยอะเลย อร่อยครับอร่อย